สบายดีสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับข่อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาหน้าแต่เช้าเนี่ย ก็มาเลี้ยงงัวแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้หันเลี้ยงควาย แต่มื้อนี้ก็ มาเลี้ยงงัวแทนน้องหั้นนะ ให้เพิ่นอยู่ก่อนมื้อนี้ เนี่ยตอนแลงๆจังให้เพิ่นมาเพิ่นจังเลี้ยงหั้นนะตอนเช้านี่ข่อยต้องเลี้ยงก่อนเพราะว่าเขาลำไห้ลำหน้าเด้แค่น่ะ เราต้องคอยเบิ่งมันตลอดเวลา เนี่ยมันขามหวยมากินฝั่งนี้ งัวก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยมัน มีหนยาสิกินกินตามขั้นไห้ขั้นหน้านี่แหละก็อาศัยว่าเบิ่งน้ำอีหยังน้ำเขาก็ มาเขาก็หาหน่อไม้ไปน้ำหลังจากที่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็หาหน่อไม้ไปน้ำนี่ คันงัวมันสิไปกินข้าวแล้วก็ไล่ คันงัวอันมาอยู่แถวนี่ก็สิไปหาหน่อไม้หั่นแหละพอได้กินเพราะว่าบ่เสียเวลาหั่นนะพี่น้องพอเลี้ยงงัวนำหากินหาอยากไปน้ำ พุ่นงัว พยายามมันเข้าป่าบ่ได้ มึงหนึ่งนี่ มันสิกินกะเขา มันบ่ทันได้กินดอกแต่มันสิกินหั่นแหละก็เลยไปยำมันมานี่เมื่อยแห้งรัดเลยอยู่ รัดหน้ารัดหลังอยู่แต่กับงัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยหึ ขาดบ่จ๊ะ นี่งัวมันก็สิประมาณอยู่แถวนี้ไปเบิ่งมัน พอก็สิเข้าหาหน่อไม้เลย เบิ่งงัวไปนำ มันจังสิบ่เสียเวลาเด้ซะ มันต้องหากินหาอยากไปนำโอ้ย โอ้ย ตอนเที่ยงนี่ก็สิแกงหน่อไม้นี่แหละนี่ รอเบิ่งงัว ถามมันขามไปฟังไหนให้แน่อยู่ดอกว่า แถวข่อยยังบ่ทันได้ลำฟังนี่ขามหวยฟังนี่ที่เพิ่นลำนะ นี่เด้งัวมันก็สิกินแค่นี้แหละ ให้มันกินเล็มๆไปตามหญ้าตามยุตามปลานี่แหละ งัวก็สิ3ตัวทั้งงัวเพิ่นตัวหนึง นี่ ก็เลี้ยงมัน นี่งัวแค่นี้แหละปล่อยมันกินแค่นี้เขาก็สิหาหน่อไม้หน่อแมงไปนำพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้หาบ่ก่อนนี่
มือนั้นหาอยู่แล้วก็นอนหนึ่งหน่อไม้บง นี่เลยงัวมันกินแถวนี้แหละ ข้อยก็มันก็อยู่ไกลก็หน่อไม้ฮะก็เลย สิหาเสาะหาหน่อไม้ไปนำเลี้ยงงัวไปนำพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย ตก
ใจอย่าเปลี่ยนปังงาง หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้บงนะก่อนนะ นอกก็ต้องสิมีดอกเบิ่งแต่กอมันนะ บ่เป็นตามีนะก่อนนี่ โอ้ยนี่กอขาอยู่เว้ย ให้บ่าวโอลีเบิ่งงัวผู้เดียวเกือบบ่กุมพี่น้องเกือบกินข้าวเขา เพราะว่าจะนั่งส่งอยู่กกผาวกกอันนะพวก กกขอหัว นอนอันนั้นมันนอนนั่งดินมันหักน้อย นี่ บ่อ่างฟ้าไว้ มันน้อยโพด นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็หาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์คือเก่าหั่นแหละ หากะ หางัวหาควายหากะซื้อเสียมซื้อผาไปน้ำหาเฮ็ดอิหยังกะเอาใส่กระตานี่แหละ บ่มีแล้วก่อนนี่ไปหาก่อน
เฮามาไล่งัวนะมาเฮ้ย
ฮะ
ไล่งัวนะมาเฮานะ
ทีไรไม่เห็นแค่ไปกินแค่นี้ฟ้ามันน่ะ ให้มันกินแค่ มันพี่น้องงัวมันกินแค่นั้นฟ้ามันก่อน มันสิว่าเฮาย่ำมัน แค่นี้ก็มีอีหลอกหยาให้มันเล็บกินตามแก้มหวยนี่แหละ ก็หน่อไม้ตัวนี้ก็ มันสิมีเยอะมันหักตึบโผด เผาไปบ่ต้องสิได้ ก็ตึบให้ หน่อไม้กับบาดลายก็หลายแต่จะกินบ่เบิด บาดบาดอึดก็ แหนงทอ อิหยังนี่ก็เอากินเป็นเบิดนะ
จะเห็นบ่ จะเห็นเดี๋ยว
ฮะ
จะเช้าหน่อไม้ดิ
ตูดมัน ตูดมันน่ะ ไปซับเมื่อตืมกันแกง โอ้ยแต่ปลายมันเลือก ซับเจยไปเรื่อยไป ขาดเบิดนะหัวนี่ ซับมุนเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ปลายมัน
มันบ่ได้อยู่เด้องัวนะเฮ้ย
ส่วนนี้ก็ ฮะ
มันบ่ได้อยู่นะ
มันไปใส่
ผู้ มันจะข้ามไปกินข้าวเขา ไป
มันจะขามไปทางไหน
ข้ามทางเขาทางข้ามเลย
ใช่มันขามไปใส่ละ งัวไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปอยู่ว่าเป็นซุกแบบนี้
ไปไป
มันขามไปใส่ปะ
ข้ามไปฟังนั้นเลยไปไป เออนี่เฮ็ดตูดมันมาเช่าตูดมันก่อน แข็งเร็ว มาเช่าตูดมันนี่ นี่นะตูดในเงานี่นะ
หาหน่อไม้ก็บ่เป็นซุกหรอกพี่น้องเอ้ย งัวไปแล้วสิไปนับงัวก่อนนี่ งัวอันไปแล้วไปนับงัวก่อน กานี่ละพี่น้องเอ้ยร้านสองคนเพิ่นมาเปลี่ยนแล้วเอากับร้านมาเปลี่ยนนะคะ เจ้าก็ผันนางกุดจูดเขานางของงัวค่ะ เอามันไปกินเขาเขาแล้ว อ้าว หางัวกินเขาขนาดใจคือบ่เห็นไปใส่ละ
เล่นนั่งเล่น
ได้ตำหมูนะ งัวกินเขาครับพี่น้องนี่ละพี่น้องเอ้ยให้ร้านมาเฝ้ากับนางเบิ่งงัวกินเขา
นี่วาดย่างไหน
บัดเบา เบาหมูแล้วก็นางกุดจูดอยู่ข้างหั่นแหละ
บ่เห็นบ่
หากบ่เห็น
มันชกหูพังเนาะ
คือกันกับบ่าวโอลีหั่นแหละนางกุดจูดอยู่
บ่ค่อยเก่งกว่านั้น
นี่แหละร้านมาเปลี่ยนน่ะข้อยก็สิได้
เดี๋ยวเอาที่เมื่อนแกงหน่อไม้เด้อนั่งเด้อ ครับ
นี่ก็ข้อยก็ไปหาหน่อไม้มาพี่น้องเลยว่าสิมื้อแกงในหน่อใหญ่เติบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบ่นบ่าวโอลีเพิ่นแล่นน้ำงัวหั่นน่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายเนี่ย ข้อยก็ซับหน่อไม้หน่อใหญ่
เด้อค่อยได้เฮ็ดนี่ค่อยได้เฮ็ด
บ่าวโอลีเพิ่นก็มีลายเฮ็ดขาวหั่นนี่
ช่วงยำดอกเนาะ
ร้านมาเปลี่ยนน่ะข้อยก็สิได้กลับพี่น้องเอ้ยกลับมื้อแกงหน่อไม้ทาเด้เอาเวลาเพิ่นไล่งัวอิหยังเพิ่นเลี้ยงงัวเมื่อยแล้วเพิ่นก็สิอยากกินข้าวหั่นน่ะข้อยก็เลยหาหน่อไม้ไปนำได้พอได้แกงอยู่ดอกสิหาหน่อเนี่ยก็สิมื้อแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่
ลุกยัง
เมื่อเที่ยงก่อนเอานะแม่ทงจ้ะฮะ ก็ยังไหลลามปุ้มปุ้มนะฮะยังไม่ทันได้ ไหลลามพ่อแปด
เขาจ้างอยู่แล้ววันละ200เนาะ
เขาจ้างวันหนึ่ง200แต่ว่าเขาบ่ได้ไป มันบ่มีเวลาไปพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ลำหน้าอยู่แต่เฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหั่นนะ นาข่อยลำไหม
เดิมแห้งเลย
ลำเหมือนขี้ฐานเลย ระวังมันเข้ากินกาปะแต้วเด้อ
มันย่างไปกินข้าวเดี๋ยวมาให้นะ
มันเข้าเลยได้หัน โอ้ย บ่ไหวดอกเอาหลานนี่ฮะนะจะหมุนหัวบ่ส่งสิรอดเฝ้าขา เฝ้างัวพุ่นแม่ยายาสิเผาตะกาเลยนะมาหัน พุ่นมันลงเต็มเต็มเลย เอาร้านเพื่อนกะกูดจูดอยู่ คือบ่เห็นอ่าวไปใส่ด่ะ มันสิบุญหัวปะแต้วได้ฮะ ก็โทษพี่น้องเอ้ยให้เข้าเบิ่งจ้ะ พอสิเมื่อแกงหน่อไม้ทาเพื่อน
โอเค
กะคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยกะ ก็สิเอิ้นว่าคลิปอีหยังขนาดกะคลิปแบบถ่ายคลิปแบบชีวิตประจำวันล้วนๆพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงงัวกะถือเสียมถือหลวงหาหน่อไม้หน่อตอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะท่านฝาเบื่อฝาเปิดกันเนาะ กะจะไหนกะให้เบิ่งในทอน <laughs> หน้าค่อยกะ ล่ำแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทากระแปงน้ำแรงดอก ตื่นมาแล้วก็ เดี๋ยวตื่นมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเลี้ยงงูอ่ะหั่นนะมันก็เลยบ่มีเวลามาทากระแปงโอบมันสิล่ำแห้งมันสิจ่องเขาคลิปนี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องกะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคือเก่าหั่นแหละเพราะกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ